สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะครับผมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับได้ที่ LINE แอดด้านบนนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมมีเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับพี่ๆสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ กติกาของทางช่องก็ง่ายๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆนะครับผมซึ่งในแต่ละ องค์นะครับผมก็จะเรียงหมายเลข EP ไว้ให้แล้วนะครับผมก็จะมีหมายเลขที่1นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25ตรงด้านล่างนี้นะครับ EP นะครับผมพี่ๆก็สังเกตได้ง่ายๆตรงด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับมีทั้งหมด2แบบนะครับผม ช่องทางการชำระเงินนะครับผมก็จะมีแบบโอนแล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกนะครับผมหรือว่าเคยเช่าหาเช่าบูชาจากทางช่องของผมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็จะเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางกันก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อความสบายใจของพี่ๆนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมรับรองชอบไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมชอบใจองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหนนะครับก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราสามารถ เริ่มกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผมปูโต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมเป็นกระหนกข้างปูโต๊ะนะครับผมหมายเลข1นะครับนี่นะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับผมสำหรับปิดตากระหนกข้างปูโต๊ะหมายเลขนี้นะครับผมสำหรับรายการที่1นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูเนื้อกันนะครับผมนี่นะครับ ดูนิ้วมือเลยนะครับผมสวยคมชัดเลยนะครับพี่ๆสำหรับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมดูนะครับความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยคมชัดเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ ก็นะครับผมสำหรับท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมเป็นการ์ดแบบนี้เลยนะครับ พระปิดตากนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมใบลานนะครับผมรายการที่1นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ FC นะครับผมท่านใดมีทางไปต่อนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,500 บาทนะครับผมสำหรับปิดตากนกข้างปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่1นี้นะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับผมวันนี้เป็นพระกริ่งไม่ทราบที่นะครับผมสำหรับรายการที่2นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมให้พี่ๆแบ่งปันเลยนะครับผม350นะครับผมสำหรับพระกริ่งหมายเลข2นะครับ350 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้กันนะครับผม ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผมท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับ ลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับพี่ๆยินดีพูดคุยกับพี่ๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นพระกริ่งนะครับผมหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพระพรหมนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับผมหมายเลข3แล้วนะครับ รายการที่3นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระพรหมนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมรายการที่3นี้นะครับนี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้ครับรอยจานคมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรอยจานมือนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับผมพระพรหมนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับพี่ๆเป็นรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมจานชัดๆจานมือแบบนี้เลยนะครับ ปู่ดูวัดสระแกนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับรายการหมายเลข3นี้นะครับ450นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม เหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450นะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเห็นไหมครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507 นะครับ สิทธิ์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับผมตัวหนังสือคมๆแบบนี้เลยนะครับผม450 บาทนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่4นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข5แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ฐานแซมนะครับผมเนื้อผงนะครับวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนะครับผมองค์นี้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผม แล้วอยู่ในเลี่ยมปิดหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังมันจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับ ท่านใดมีมุมไปต่อนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,500 บาทนะครับผมนี่นะครับดูผิวชัดๆเลยนะครับผม ดูความเก่าความเดิมของผิวนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับผม และนี่ก็จะเป็นการประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับผมท่านได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ฐานแซมเนื้อผงนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมท่านใดถูกใจหมายเลขไหนนะครับหรือว่ารายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผมหรือว่าเบอร์โทรที่เป็นชื่อคลิปนี้เลยนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ LINE นะครับผมเบอร์เดียวกันนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับผม รายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมตะกรุดนะครับผมเนี่ยนะครับ พอกเงินผงยาจินดามณีนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมเนี่ยนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับผมตะกรุดพอกผงจินดามณีนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆ มาพร้อมที่เก็บแบบนี้เลยนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวเหมือนจะเป็นปิดแผ่นทองด้วยนะครับผมสวยงดงามนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เหมือนผิวจะเป็นแปะแผ่นทองนะครับผมปิดทองลงรักนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับ ดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับตะกรุด หลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมตะกรุดผงจินดามณีนะครับผม รายการที่6แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข7นะครับผมวันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเนี่ยนะครับดูความเก่าความเดิมของผิวนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับรูปภาพก็มีให้รับชมกันนะครับผม ท่านใดถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่ารายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่7นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อทวดนะครับผมในงานเลื่อนปี08นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผม ปลุกเสกนะครับพี่ๆนี่นะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับผมเหรียญพ่อทวดหมายเลข8นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทนะครับ เป็นพิมพ์ผ่าปากแบบนี้นะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับผมปี08นะครับผมนี่นะครับ เส้นผ่าปากคมๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ นี่นะครับผมปี08นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมเบอร์โทรนะครับผมเบอร์ไลน์นะครับ 090-325-1096 นะครับหรือว่าจะทักมาใน LINE Official ก็ได้นะครับผม @174OIPTQ นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมพ่อจงนะครับ เหรียญพ่อจงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับผมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับพี่ๆรายการนี้ราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ เหรียญพ่อจงนะครับผมนี่นะครับผิวสวยเดิมนะครับ นี่นะครับผมพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมลองดูนะครับ เหรียญสวยคมแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับ รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทนะครับ นี่นะครับปีพ.ศ. 2485นะครับผมพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขที่10นะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมปีพ.ศ. 2505นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่10นะครับผมหลวงพ่อทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ PFC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลข10นี้นะครับผม550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูคราบความเก่าความเดิมนะครับผมของผิวองค์พระองค์นี้กันนะครับ ผมลงกล้องให้ดูทุกมุมนะครับพี่ๆเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมผิวสวยเดิมนะครับผมหมายเลขที่10นี้แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่11นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์เสา5หลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับผมนี่นะครับปี 25 2543นะครับผมนี่นะครับปี43นะครับ สำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมเหรียญกลมใหญ่แบบนี้นะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมหมายเลขที่11นี้แล้วนะครับผมรายการนี้400บาทนะครับพี่ๆ400บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ เสา5บูชาครูนะครับผมหรือว่าเหรียญบาทน้ำมนต์ปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมสวยคมเลยนะครับผมเหรียญนะครับ นี่นะครับดูตรงสือนะครับผมสวยมากนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโลนะครับ อายุ105ปีนะครับผมนี่นะครับ ต่อโค้ดหมายเลข262นะครับผมเนี่ยนะครับดูนะครับผมเสา5บูชาครูนะครับ นี่นะครับผมดูตัวตัดนะครับผมสวยงดงามนะครับ หมายเลข12แล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมหมายเลขที่12ใน EP นี้แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม400บาทนะครับผมถ้าได้สนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่10เมื่อกี้11นะครับผมหมายเลขถัดมา12นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระฉลองพุทธ25ศตวรรษนะครับผมเนื้อตะกั่วนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับผมหมายเลขที่12องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธ25ศตวรรษรายการนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับผมนี่นะครับ ปีพ.ศ. 2500นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธ25ศตวรรษนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ หรือว่ามีมุมไปต่อนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่12นี้นะครับหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่13นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพ่อสุดนะครับผมเสือเพ่นปี2517นะครับผม เหรียญนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญพ่อสุดนะครับผมเนี่ยนะครับ พ่อสุดเสือเพ่นนะครับผมดูนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับผมพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมเนี่ยนะครับ ปี2517นะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมเนี่ยนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่13แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆอันนี้400 บาทนะครับผมรายการนี้300 บาทนะครับผมเอาไป300 บาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่14นี้แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเนี่ยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผม อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ EP ด้วยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่15นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับผมปี17นะครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อคูณนะครับผม นี่นะครับผมเป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับผมเนี่ยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมตัว2นะครับ ดูตรงหนังสือนะครับผมสวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่15แล้วนะครับ เป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับผมเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญเสมา8รอบปูทิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่16แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมเหรียญเสมา8รอบปูทิมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปัน700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผม เป็นลงยาที่จีวรตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลงยาที่ขอบตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่16แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นฉลองอายุครบนะครับผม8รอบนะครับปี2518นะครับผม ถ้าได้ถูกใจนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมนะครับ ลองทักมาสอบถามหรือว่าทักมาพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่17นะครับผมวันนี้จะเป็น หนุมานนะครับผมเดินดินนะครับผมหลวงปู่สวงนะครับปี2518นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดไพรพัฒนานะครับผมหมายเลขที่17นี้นะครับผมหนุมานเดินดินปู่สวงหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม FC นะครับผมทางช่องนะครับ ในราคาแบ่งปัน300 บาทนะครับผมสำหรับหนุมาน เดินดินหลวงปู่สวงนะครับผมเลยนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆดูความเก่าความเดิมนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเทวดาเดินดินนะครับ หนุมานนะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม นี่เป็นใต้ฐานนะครับผมจะมีต่อโค้ดตัว2ตรงนี้นะครับผมหลวงปู่สวงนะครับ นี่นะครับผมถ้าใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่17แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่18นะครับผมรายการนี้จะเป็นกรุฮอดนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นกรุฮอดนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อแดงมณีแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระกรุฮอดนะครับผมองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อแดงมณีเลยนะครับผมนี่นะครับ มีเป็นแปะแผ่นทองตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นติดแผ่นทองนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมยิ่งเป็นแสงธรรมชาติที่ยิ่งสวยนะครับพี่ๆในรายการนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่18แล้วนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมพระกรุฮอดนะครับผมดูคราบความเก่าความเดิมนะครับผม องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆท่านได้ไปแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลี่ยมแล้วนะครับผม600 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่19นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผมนี่นะครับเป็นพระน่าจะเป็นเนื้อผงไม่ก็เนื้อดินนี่นะครับผม300 บาทนะครับหมายเลขที่19นะครับผม ท่านใดจะใช้วิธีเป็นการแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับผมแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับผมถ้า จำไม่ได้ว่าเป็น EP ไหนนะครับผมก็สามารถแคปมาได้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมพระน่าจะเป็นพระกลุ่มไม่ทราบที่นะครับผมนี่นะครับดูความเก่าความเดิมนะครับผม300 บาทนะครับผมหมายเลขที่19แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมหมายเลขที่19นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่20ครับเป็นปิดตาปู่ไข่นะครับผมองค์นี้ก็300 บาทนะครับพี่ๆปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่20นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผม พระเครื่องหมายเลขไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ปิดตาปูไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ องค์ที่20ใน EP นี้แล้วนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่21ครับเป็นพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา350บาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสนะครับผมหมายเลขที่21นะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม350บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับดูความเก่าความเดิมของผิวเลยนะครับ วัดใหม่อมตรสนะครับพี่ๆรายการที่21นี้แล้วนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นประทับตายางแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพนะครับผมก็ สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆ350เท่านั้นนะครับผมเหรียญถัดมาครับผมหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผม400บาทนะครับ เหรียญปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับน่าจะเป็นเหรียญกฐินนะครับผมนี่นะครับ มีเป็น วาดจานด้วยนะครับผมนี่เป็นจานลงไปในเหรียญนะครับผมนี่นะครับเป็นจานสีทองทองแบบนี้นะครับผม เหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมรายการนี้หมายเลขที่อันนี้เป็นเหรียญแจกนะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปู่ศิลานะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับผมรายการที่22นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม350บาทนะครับผมเป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับ ต่อโค้ดหมายเลข612นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ612นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับปี2566นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับด้านบนนี้มีเป็นต่อโค้ดด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ รูปภาพก็มีให้รับชมนะครับผมลองสอบถามเข้ามากันได้ครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับอันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับ สำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนนะครับ สอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมปู่โต๊ะองค์ที่23นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่24นะครับผมรายการนี้300บาทนะครับผมพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่24แล้วนะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ300 บาทนะครับผมหมายเลขที่24นี้นะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ ปี2516นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พ่อวัดบ้านแหลมนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายกันที่25นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอุปชาอีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่ออีนะครับปีพ.ศ. 2473นะครับผมชลบุรีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมือเป็นชนกล้องนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่25แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเหรียญพ่ออีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับปีพ.ศ. 2473นะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ พระอุปชาอีนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมวัดสัตหีบนะครับ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับผมดูข้างเหรียญนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับผม นี่นะครับพ.ศ.นะครับนี่นะครับ2473นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่25แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆทั้งหมดใน EP นี้นะครับผมมีทั้งหมด25รายการนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจองค์ไหนถูกใจหมายเลขไหนนะครับก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่รายการที่1ตรงนี้นะครับผมเป็นจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมก็ LINE แอดด้านบนนะครับผม @174นะครับ OIPTQ นะครับผมชื่อ LINE ก็จะเป็นวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมเบอร์โทรหรือว่าเบอร์ LINE นะครับผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมกติกาของทางช่องนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ